กาแฟมีผลต่อโลหิตจางและธาลัสซีเมียยังไง กินกาแฟทุกวันแต่ทำไมโลหิตจางยังไม่ดีขึ้น หรือคนที่เป็นธาลัสซีเมีย กาแฟช่วยได้จริงหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กาแฟมีเทนนิน ซึ่งไปขัดขวางการดูดซึมของธาตุเหล็ก โดยเฉพาะนะครับคนที่เป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ยิ่งกินกาแฟใกล้มื้ออาหาร ก็จะทำให้ร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้เต็มที่ สิ่งที่การจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ขาดธาตุเหล็ก ถ้าอยากกินกาแฟแนะนำให้กินหลังอาหารสักประมาณ 1-2 ชั่วโมง ก็จะดีต่อการดูดซึมธาตุเหล็กของเราเองด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นธาลัสซีเมียที่มีธาตุเหล็กเกินนะครับ กาแฟช่วยได้ เพราะกาแฟจะช่วยยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็กส่วนเกิน สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คนที่เป็นโลหิตจางควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลังมื้ออาหารทันทีนะครับ ควรเว้นระยะ 1-2 ชั่วโมง สำหรับคนที่เป็นธาลัสซีเมียที่มีธาตุเหล็กเกิน สามารถดื่มกาแฟหลังมื้ออาหารได้เลยนะครับ ช่วยลดการสะสมของธาตุเหล็กได้ จำไว้เลยนะครับ แค่กาแฟแก้วเดียวก็มีผลต่อธาตุเหล็กในร่างกายของตัวเองได้ และถ้าอยากฟื้นฟูด้วยวิตามินแบบตรงจุด อย่าลืมมาฟื้นฟูโลหิตจางธาลัสซีเมียกับการ์ดกันนะครับ